ไม่ทำไมฟันขาวจังเลย
แปรงก่อนฟอกพี่
ใช่ใช่
ด้วยฮะ
ต้องฟอกบ้างเพราะว่าผม
แต่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้วีเนียร์
ดื่มไวน์บ่อย
วีเนียร์
ไม่ได้
ไม่
สวัสดีครับ
ลอง
ฟันโคตรขาวเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับปีเตอร์ลูก
สวัสดีอีกทีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีกันขายห้องไม่ได้วันนี้
สวัสดีอีกทีครับ
สวัสดีจี
พี่หนุ่มสวัสดีครับ
รับไม่ไหวนะ
สวัสดีกันมาไม่ต้องทำอะไรแล้วมาวัน
สวัสดีครับ
เออ
นี้อ้าวเริ่มเลยค่ะถ้าอย่างนั้นหนึ่งสองสามกับรางวัลเลยวันนี้อ่ะอ่ะ
ครับ
โอเค
ทักทายกันก่อนค่ะ
โอเคสวัสดีครับเอ่อ
สวัสดีครับ
ผม milephakphum ครับ
อ่ะ
สนยุคนะครับ
ปีเตอร์นะครับ
ครับ
อ่ะมาจากกับรางวัลวันนี้ค่ะที่ได้รับมา
ก็ก็ดีใจผมตื่นเต้นนะผมตื่นยังคงตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่มางานโดยเฉพาะเวลาได้รับรางวัลเพราะว่ารางวัลนี้มันเป็นเหมือนแบบทุกครั้งได้รับรางวัลมันเหมือนแบบ reward ที่ทำให้ตัวผมแล้วก็ทีมงานรู้สึกรู้สึกมีกำลังใจเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราตั้งใจทำ Shine the Series เนี่ยให้
ครับ
มันเป็นงานที่ดีที่สุดสำหรับคนดูดูแล้วรู้สึกมีความสุขแล้วก็ได้ได้เห็นถึงว่าความรักข้างในอ่ะมันมันไม่มีนิยามตายตัวความรักที่ดีมันก็คือความรักที่ดี
อืม ครับ
ครับ
อ่ะพี่สุเป็นไงบ้าง
ก็รางวัลนะครับ Cast of the Year Breakthrough Cast of the Year นะฮะก็ผมว่าว่าเราน่าจะ เรื่องเรื่องชายของเราอ่ะ cast มาน่าจะเหมาะมากๆนะครับในแต่ละตัวละครเนี่ยเพราะว่าผมมั่นใจว่าพี่ปอนเขาเลือกแล้วเลือกอีกนะครับอยากจะให้บทบาทเพราะว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับเมืองไทยห้าสิบปีที่แล้ว
อ่า
เป็นยุคเกี่ยวกับการมีการประท้วงนักศึกษามีทหารมีอะไรพวกนี้ในสมัยสมัยนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแบบเรื่อง
อืม
cast เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขา concern มากๆแล้วก็
คือคือพี่ปอนพยายาม cast เด็กใหม่นอกวงการเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนนี้นะ
ครับ ผมก็เลยได้รับ
ไม่ใช่
คนนี้
ผมก็เลยได้รับโอกาสนะฮะก็เลยได้ได้รับโอกาสก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะในฐานะเด็กใหม่นะครับในวงการ
คุณนายคนนี้คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
นะครับ
แหมได้ทีเลยนะ
ขอเล่นนิดนึง
อ่ะปีเตอร์ปีเตอร์นี่ของใหม่แท้ๆเลยเนี่ย
ฮะ
ก็
นี่ไม่แท้หรอถามว่าผมไม่แท้หรอ
ก็ก็มีความสุขครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อยู่นี่ก็เป็น ก็รางวัลแรกที่ผมก็ได้รับในชีวิต แล้วก็ทีมทีมเราก็ภูมิใจมากที่ผมทำงานในซีรีส์นี้เราก็ happy ทุกวันเลยที่ได้ทำงาน
ครับ
กับความสำเร็จของซีรีส์เปิดออกมาแค่ อี พี แรกก็กลายเป็นกระแสทั่วบ้านทั่วเมืองความรู้สึกของเราในฐานะนักแสดงเป็นไงบ้าง
ก็สำหรับผมจริงๆมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างค่อนข้างใหม่ในเรื่อง outlook ก็คือภาพอะครับ ด้วยความหนึ่งเก้าหกเก้าด้วยความมีฮิปปี้มีทหารมีความหลากหลายอยู่อยู่ในเรื่องเรื่องเดียวมันเป็นเหมือนสีที่แบบหลากหลายเฉดมารวมกันในยุคที่มันมีความวินเทจเนี่ยมันมีความ challenge พอสมควรสำหรับสำหรับคนดูบางบางคนที่อาจจะรู้สึกเอ๊ะมันไกลตัวหรือเปล่า แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าพอได้ดูเองพร้อมๆคนดูมาเรื่อยๆ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจนถึงตอนนี้ครับรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูจริงเพราะมันไม่ได้ย่อยยากแต่ว่ามันมันมีความละเอียดอ่อนของความรู้สึก หลากหลายแบบเลยทั้งจากคู่ของไมอาโปทั้งจากคู่ของสนยูโรรวมไปถึงการแสดงที่มันหลากหลายหลากหลายมิติอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ดูเรื่องนี้จริงๆครับ
หลายหลายคนชมเรื่อง
ครับ
casting กับ production ที่มันมันใช่มากๆ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โดยเฉพาะเรื่องของ production เนี่ยหลายคนคิดว่าเอ้ยมันทำถึงมากอะไรเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับ
คือ พี่ปอนเนาะพี่ปอนเขาทุ่มอยู่แล้วฮะคือเขาเป็นคน standard สูงอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแบบทั้งเรื่อง cast ทั้งเรื่องการถ่ายทำ production การกำกับทั้งหมดอ่ะเขาไม่ปล่อยสักอย่างเลยนะครับซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเตรียมตัวมา pre-production นานมากๆนะครับน่าจะมีสองปีเนาะ
นาน
ใช่
นะครับ
เป็นเรื่องบทด้วยครับเรื่องบทที่พยายาม
เรื่องบท
im im improve พัฒนาให้มันดีที่สุด รวมไปถึงความสมจริง
อืม
ถ้าไม่สังเกตทุกอย่างพยายามให้สมจริงที่สุด
อืมใช่ครับผม
อืม
ปีเตอร์เป็นไงบ้างเรามือใหม่
ในฐานะน้องใหม่
ในในฐานะฐานะน้องใหม่ในซีรีส์เรื่องนี้
ก็มีความสุขอะพี่ <laughs> ทุกวันนี้มีความสุขเลยแบบในการทำงานอะไรผมก็มีความสุขตลอด ไม่ว่ามันจะบางทีแบบ เราก็ถ่ายแล้วมันบางซีนมันจะยากหน่อย แต่ว่าเวลาข้ามมันได้แล้วทำมันได้ กลับบ้านไปนอนหลับฝันดีแน่
อ่าครับ
อย่าง
อ่ะ
ท้าทาย
อย่างพี่ๆเขามีประสบการณ์มาหลายเรื่องแล้วแต่พอเราเรื่องใหม่เรามีความกดดันไหมปีเตอร์
มีครับมีมีตามตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่า ก็ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอผมคอยฟังพี่ๆตลอด คอยขอคำแนะนำอะไรอย่างนี้ในการแสดงให้
น้องเขาน่ารักครับเขาเป็นเด็กใฝ่รู้เขาอยากเรียนรู้อยากรับคำติชมอยากพัฒนาตัวเองคือเด็กอย่างนี้แหละที่แบบเออจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับเออ
อันนี้คือคำสอนจากผู้ใหญ่
ใหญ่ของผู้ใหญ่
นายก็อายุต่างจากเราไม่เยอะหรอกนายอ่ะ
จากผู้ใหญ่
ครับ
จากพี่สุนเรา challenge มากเลยนะเออที่เห็นที่เห็นที่มันเหมือนทุ่มแบบทั้งตัวทั้งกายเลยกาย
ครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ
เห็นแล้วทั้งตัวทุ่มทั้งตัว
เขินเลย
อุ้ยถามไปถามไป
จริง
ก็
บิดไป
ก็ทุ่มจริงๆครับก็ไม่เคย เล่นเล่นซีรีส์เล่นละครมาก็มี สามสิบ สี่สิบ เรื่อง
ๆเออ
นะก็ไม่เคยทุ่มขนาดนี้นะครับก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมแล้วกันแล้วก็เป็นการคือได้ร่วมงานกับ production ที่ดีคือผมรู้สึกภูมิใจถามว่า รู้สึก อย่างอื่นไหม ผมรู้สึกผมรู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของความความ production ขนาดเนี้ยมันมันมัน ถ้าจะถอดทั้งทีมันต้องถอดอย่างนี้ครับ
เขาพูดเรื่องถอดเหรอ
เอาใคร
อะไรเข้าเองเลย
เขาพูดเรื่องถอดเหรอ
ใช่ครับ ครับ
ประสบการณ์สิบกว่าปีกับการบันเทิงมาใช้ในเรื่องนี้หมดเลยเหรอทุ่มให้กับเรื่องนี้หมดเลยเหรอ
คือเมื่อวานเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปบอกว่าผมเตรียมเตรียมตัวในการ แสดงเรื่องชายเนี่ยมาสิบแปดปี ก็คือสะสมสะสมประสบการณ์ในวงการมาใช้ทั้งหมดเลยคือเราได้ลองผิดลองถูกผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พัฒนาการเร็วขนาดนั้นแต่ผมก็พัฒนาการในทุกๆทุกเรื่องที่เล่นไปนะฮะลองผิดลองถูกแล้วเราก็เลือกสิ่งที่ดีมาใช้นะครับส่วนเรื่องนี้ผมก็ใช้ความ
เออ
เรียกว่าเตรียมตัวเยอะมากเลยกันทั้งเรื่องใจทั้งเรื่องกายนะฮะทั้งเรื่องหุ่นทั้งเรื่อง เล่นกับ partner ที่ไม่ใช่ผู้หญิงด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อ่าผมรู้สึกสนุกและกันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับอืม
คนดูก็รอมาสิบแปดปีเหมือนกันที่จะได้เห็นในบทแบบนี้เหมือนกันนะ
เห็นคนในบทบาทนี้เออ
ครับขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทุกทุกคำชมคำคำติชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกเอ่อกำลังใจที่ให้ผมในกัน ผมก็ผมดีใจมากๆที่ได้มาเล่นเรื่องนี้
อ่า
และดีใจมากๆที่ทำให้ทุกคนได้ enjoy กับซีรีส์เรื่อง Shine ครับ
ใน อี พี ที่เหลือจะเห็นอะไรที่หนักกว่านี้อีกไหมสำหรับสน
เข้มข้นครับ
ไม่ซีนแนวไหนอารมณ์ซีน
บอกเลย
อ่าในอารมณ์อารมณ์
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เข้มข้นครับ
เออ
พูดแค่นี้แล้วกัน
เออ
ว่าเขาหวั่นว่าจะเสียน้ำตากับแบบพวกเราไหม
อ่า ไหม
อะไรอย่างนี้
นั่นน่ะสิ
อ่
เออ
เอ่อลองดูเองแล้วกันนะครับ
า
spoil ไม่ได้
เอออ่ะ
แต่อย่างของไมค์เองคุณลืมภาพจำคินพอสไปเลยเหมือนกัน
อ๋อต้องถามคนดูด้วย
คือไม่เหลือแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยความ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 จำในภาพของไมค์ในคินพอสอะไรเงี้ย
คือคือ อ๋อครับจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีในฐานะนักแสดงผมก็ผมก็ถ่ายทอดในมุมที่ว่าตัวบทมันมาอย่างนั้นน่ะก็อยากให้คนดูได้ได้ได้รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่มันไม่มีภาพจำของอะไรที่มันมาทำให้จินตนาการเขาเมื่อตอนดูมันมันถูกถูกขัดไว้ไงถ้าถ้าดูแล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนคินเลยก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในในแบบนึงขอบคุณมากครับ
เออ
อาจจะเหมือนไมค์ตัวจริงครับอันนี้
แล้วก็
เหมือนตัวจริงมากกว่า
เอาเอาไมค์ตัวจริงจะเอามาเล่น
อีกมุมหนึ่ง
แต่สิ่งแต่สิ่งที่ challenge เรื่องนี้เพราะว่าโอ้โหนักแสดงแต่ละคนหล่อๆทั้งนั้นเลย
โอ้
เออ
อย่าง milephakphum นะฮะ
ดูสิ ผมดูดิผม
โอ้โห
ต้องมาสัมภาษณ์ข้างพี่สนใครสิบกว่าปีที่แล้วผมดูทีวีเห็นเขาสัมภาษณ์อย่างหล่อเลยอ่ะผมต้องมาอยู่ข้างเขาอ่ะคิดดูสิ
เดี๋ยวนะนี่นี่คือคำชมหรือว่า
ชมชมชม
ยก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 
อ๋อโอเคมัน มันมี energy แปลกๆนะกิน
ชมชม
โอเคครับ
ก็ก็ต้องบอกว่ามันแต่ละแต่ละบทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของผมที่เล่นเป็นธันวาหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยมีมีเขาเรียกว่ามี character ที่มันชัดเจนมากๆผมว่าพี่สนเองเมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆก็ไม่เหมือนเรื่องอื่นๆเหมือนกัน
อ่า ครับ
ปีเตอร์เป็นเรื่องแรกก็จะเป็น character แบบนี้ที่เรื่องอื่นผมก็เชื่อว่าน้องเขาจะพัฒนาแล้วก็ develop ให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ส่วน อี พี ที่เหลือความเข้มข้นจะเป็นยังไงฮะที่จะอยากให้คุณไปติดตามต่อ
โหมันข้นขึ้นอยู่แล้ว
คนมาก
ครับ
ไม่ไม่ไม่ปล่อยให้ไม่ปล่อยทิ้งไว้กลางทางแน่นอนครับ
อ่า
ครับ
มีแต่แบบจะข้นเตรียมหัวใจไว้ดีกว่าว่าอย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 ่าวายแล้วกัน
ใช่
เพราะมันมันเข้มกว่านี้จริงๆครับ
เอออย่าวายแล้วกัน นะฮะ
ยังมีอะไรให้ลุ้นอีกไหมฮะพี่มาย
มีสิครับ มีจนวินาทีสุดท้ายเลย
เออ
นะครับ ก็ต้องติดตาม spoil ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันสนุกจริง ๆ ครับ
โอเคนั้นฝากกันนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ส่วนส่วนส่วนอี
ครับ
พี ฝากก่อน อี พี ที่เหลือเนี่ย
อ่ะฝาก
อ่าอีกสองอี
ติดตาม
พี
ก็ตอนนี้ชัย The Series อยู่ที่ อี พี ที่หกเข้าเจ็ดแล้วนะครับ
ครับ
ใครที่ดูแล้วอีกสอง อี พี ที่เหลือเนี่ยมั่นใจว่าจะ รู้สึกตราตรึงรู้สึกไม่รู้จะใช้คำไหนรู้สึกมันต้องอยู่ในตรงนี้แน่ๆทั้งทุกรสชาติทุกเข้มข้นในทุกมิติรวมไปถึง love scene ที่มันก็จะเข้มข้นขึ้น
ครับ
เรื่องความรู้สึกเรื่อง อารมณ์ต่างๆในนั้นอ่ะคือผมอยากจะพูดแต่กลัวไป spoil ถ้าใครที่ดูแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูผมเชื่อว่า Shine The Series จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทุกคน รู้สึกรู้สึก enjoy กับการได้ มีความรักที่ดี
เอางี้แล้วกันผมมั่นใจว่า Shine The Series ถ้าคนได้ดูแล้วอ่ะคุณบอกต่อแน่นอน
อ่
อ่า
จริงๆนะฮะต้องไปดูแล้วจะรู้ว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับอืม
า
พี่เอาสงสัยว่า love scene ยังหนักกว่านี้ได้อีกเหรอคะพี่ไมค์
ดูเอง
เอาจริงๆผมพี่ยังว่ามัน
นะ
soft ๆนะ
อ่าเอา
เออ
จริงๆจริงๆ
ฝากฝากช่องทางด้วยค่ะ
ช่องทางฝากช่องทาง
ก็ ถ้าอยากดูเลเวลตั้งแต่ soft ไปถึง hardcore ภายในเรื่องเดียวก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับตอนนี้อยู่ที่จะเข้าไป อี พี ที่ เจ็ด แล้ว
ครับ
หรือว่าดูย้อนหลังแต่ อี พี แรกจนถึงจนจบแบบ Uncensored ได้ที่ วี ที วี ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูป insert ก่อน
อินเตอร์การต้องมาลูก
ครับ อ่าโอเค
ถ่ายรูป insert ก็คือเดี๋ยวค่อยๆมองไปทีละมุมพร้อมๆกันนะ
อ่ะถือถือด้วยกันถือด้วยกัน ถือด้วยกันถือด้วยกัน
insert นะ
คะทุกคนต้องนัดกันมองนะไม่งั้นตามมันจะคนละทาง
โอเคเอาเอาเข้าซ้าย
ฝั่ง
โอเคนัด
ก่อน
ซ้ายก่อน
กันนัดกัน
ก็ได้ครับ
ค่ะ อ่าโอเคค่อยๆมอง ไล่ๆมองทุกกล้องนะคะ
ครับ
นะคะมือถือนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม มือถือค่ะขออนุญาตนะคะขอบคุณค่ะ ขอซ้าย ขอซ้ายอีกทีนะคะ